ครับนะสวัสดีนะทุกท่านเลยนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยวันนี้นะมาเจอกันนะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะมาเจอกันในหวยฮานอยนะครับแนวทางหวยฮานอยเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ จะได้ตัวไหนนะครับก็รับชมไปพร้อมกันนะครับไม่ต้องข้ามไม่ต้องกอนะครับ มานะครับดูกันนะครับว่าวันนี้ฮานอยวันที่สิบนะครับแป๊บแป๊บเดียวนะครับก็จะวัน ไอกลางเดือนอีกแล้วนะครับก็มาดูกันนะว่าวันนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับหวย เลขเด่นฮานอยสองตัวนะครับเลขเด่นสองตัวประจำฮานอยวันนี้นะครับ จะได้นะครับเลขสองตัวนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข สองนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นเลขศูนย์นะครับเด่นสองและเด่นศูนย์นะครับ แล้วก็ ตัวจับคู่นะสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับจะได้ตัวไหนนะครับก็ลองมาดูนะครับสำหรับใครที่ มีเทคนิคการจับคู่อยู่แล้วนะครับก็สามารถนำเลขเด่นสองตัวนี้นะครับไปจับคู่ได้เลยนะครับ มานะครับรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับไม่ต้องข้ามไม่ต้องกอนะครับส่วนใครที่มองหาเว็บใหม่ๆนะครับหรือยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็เว็บมั่นคงปลอดภัยนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับเว็บนี้นะครับมีทั้งสล็อต นะครับบาคาร่านะครับแล้วก็ หวยนะครับก็ลองไปเลือกเล่นกันดูได้เลยนะครับตามที่ขึ้นให้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะว่า วันนี้นะครับตัวจับคู่สองตัวนะครับจะได้ตัวเด่น จับคู่กับตัวไหนนะครับก็จับคู่นะครับจะได้
A few moments later.
สองหกครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็ ก็เลขเด่นนะครับเลขเด่นหวยฮานอยนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะประจำวันที่สิบนะครับวันที่สิบวันนี้นะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครจะลองเอาไปเล่นเอาไปเสี่ยงนะครับไอ หวยฮานอยวิเศษหรือ วี ไอ พี นะครับก็ลองไป เสี่ยงดูได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ มองหาเว็บใหม่ๆนะครับเว็บมั่นคงปลอดภัยนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับเว็บนี้การันตีนะครับชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับหรือสนใจนะครับแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นนะมันก็เหมือนเว็บหวยทั่วไปนะครับแค่ มันมี บาคาร่าสล็อตเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ มีให้เลือกเล่นหลากหลายเลยนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปสมัครนะครับ ก็ไปรับชมคลิปสมัครกันเลยครับ
A few moments later.
คลิปสอนนะครับ คลิปสอนสมัครเว็บ Betway นะครับ มาดูกันนะครับว่า สมัครยังไงนะครับ ก็ไปเร็วๆนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ ข้างใต้คลิปนะครับ มีคำว่าสมัครนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับคำว่า นะครับ ก็ลิงก์นี้นะครับ สมัครนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่านะครับ มาดูกันว่าสมัครยังไงนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ พอโหลดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็
Okay.
ทำลองดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ของผมนะครับ เลือกเป็นคำว่า new แล้วกันนะครับ new หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ เลือก ผมเป็นเลือกเป็นอันล่างนะครับ ก็เลือกรหัสผ่านของฉันเองนะครับ แล้วก็ตั้งไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เอ เอส นะครับ แล้วก็ เอาให้เหมือนกันนะครับ ทั้งล่างทั้งบนนะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ แล้วก็
Okay.
เอ เอส นะครับ พี่ๆจะตั้งยังไงก็สามารถตั้งตามใจได้เลยนะครับ แล้วก็อีเมลนี้นะครับ แนะนำนะครับ ดีที่สุดก็เป็นอีเมลจริงนะครับ ก็ดีที่สุดนะครับ อีเมลนะครับ ก็อันนี้สมมุติให้ดูนะครับ ของผมก็ new นะครับ new bet นะครับ new betway นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ at gmail นะครับ หรือใคร hotmail ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ .com อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ติ๊กไปเลยนะครับคำว่าถัดไปนะครับ ก็รอโหลดนะครับ พอรอโหลดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าเลือกนะครับ ก็ เพศนะครับ เพศก็เพศชายนะครับของผมนะครับ ก็ ชื่อนะครับ ชื่อก็เป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ก็ new นะครับ new Betway อะไรประมาณนี้นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ขอเป็นวันที่เดือนจริงนะครับ ปีจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์ข้างหน้านะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ ก็ new f นะครับ หนึ่งหก นะครับ ก็นะครับ เขาจะก็จะขึ้นนะครับ ต้องระบุนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ติ๊กคำว่าเดือนนะครับ กรุณายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณโดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์ด้านหน้านะครับ เขาก็ขึ้นบอกนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้กันนะครับ ก็ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีเห็นติ๊กสองอันแล้วนะครับ ก็มาดูอันที่สามนะครับ ก็ฉันยืนยัน ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใส่ถูกต้องสำหรับการยืนยันตัวตนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็ กดส่งไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ คลิปสอนนะครับ ก็เป็นสำหรับคลิปสอน